จริงไหมว่าถ้าเขาหลับหลับอยู่เนี่ยคนไปเคาะประตูปั๊บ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 ยืมตังค์เนี่ยเขาหลับตาหยิบกำให้เลย
อันนั้นเปรียบเทียบเรื่องจริงจำไว้อย่าปลุก
ถ้าปลุก
มีมีดแทงมึงตาย
นี่คือเขา
ก็เขาหลับอ่ะ
ไม่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าไปจอดเล่นคาเฟ่ปลุกไม่เป็นไร
เขาเตือนเองสะกิดมันจะรู้
จริงไหมว่าเขาจะตังเนี่ยบางทีเนี่ยเขาให้ไปเอาเฮ้ยมึงไปเอาเงินตรงนั้นมาอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ไปยืมนะเป็นเงินแบบงานบ้างอะไรบ้างเขาพกติดตัวสามสี่แสนอันนี้เรื่องจริงไหม
ไอ้หนูพกตังค์วันละอย่างน้อยสามแสน
วันละสามแสน
อย่างน้อยต้องมี
ยุคนั้นนะ
อย่างน้อยต้องมีสามแสนรู้ไหมเหตุผลเพราะอะไร
ช่วยคน
ไม่ใช่เขาไม่มีตูด
อะไร คืออะไร
สวัสดีครับผมนายจี๊ด Channel ครับอยู่กับน้าขมิ้นเชิญยิ้มครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้าขมิ้น
ผำพำ
มีคนขอชื่อน้ามาเยอะมากแต่ที่เราจะคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องของพี่หนูคลองเตย
อ่ะแล้วเราไม่คุยเรื่องน้าเขาหรอ
โอ้ไม่น่าคุย ช่วยเรื่อยหนูมันกว่า
เอาจริงๆอ่ะถ้าเล่าเรื่องพี่หนูอ่ะก็เล่าเรื่องน้าขมิ้นไปได้เลย
อ๋อเขาอยู่คู่กันตลอด
เขาอยู่ด้วยกันที่ไหนเห็นหนูคลองเตยต้องเห็นขมิ้นเชิญยิ้ม
น้าขมิ้น น้าชื่อขมิ้นเลยเหรอคะ
ชื่อขมิ้น
จิแบบจริงๆเลยเหรอคะ
ไม่ชื่อนี้ชื่อเล่นน่ะแก่
ชื่อเดิมไม่ใช่ นักแก่
อ๋อ
แก่เท่าเนี่ย
แก่เท่า
ภาษาอังกฤษ O นะ O L D อ่ะ
อ๋อ
อ่า
เก่งอังกฤษ
เก่งอังกฤษ
เก่งภาษาอังกฤษ
ดีมากเลย
นี่ภาษาอังกฤษนี่เขาได้นะ
เออเขาได้แต่เขาเรียนอ่ะของเขาแตกต่างกับกู
ให้ลองถามเขาได้เผื่อมันเป็นมุกเป็นอะไรที่เขาฮาน่ะเฮ้ย
จริงอ่ะ เฮ้ยคนหน้าตาดีๆเขาเลยเล่นตลกมันก็ขำแล้วคน
เอาดูดิไอตัวนี้ทำคนเส้นแตกมาหลายคนแล้วนะ
เอาเลยเหรอเริ่มเอาเลยเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวเส้นเลือดกูแตก เดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตก
คุยเรื่องพี่หนูนิดนึงนะพี่นะขมิ้นจะถามว่า
เออมึงมึงข้ามชื่อขมิ้นกูแล้วกูยังไม่ได้อธิบายเลยนะเนี่ย
เออ
ก็เมื่อก่อนชื่อแก่ไงเสร็จ
ว่าทำไมถึงชื่อขมิ้น
เออทำไม
แล้ว
ในเนื้อเรื่องมันมีอยู่ว่าทำไมต้องชื่อขมิ้น
อ๋อ ตัวสีเหลือง
เออ
ใช่
ใช่ใช่
เมื่อก่อนผิวเหลือง
เขาทาตอนบวชนาคไง
กูไม่ได้เป็นเซนอะไรเลยนะดีซ่า
ซีดีซ่า
พอมาเสร็จเขาว่าขมิ้นหมายถึงว่า
มายังไง
มาจากคำที่ว่าไอ้หนูเขาเข้าไปบอกพี่เป็ด
อ่า
เป็ดในคณะนี้ไม่มีใครกล้าถึงกับพี่นะมีเฮี้ยเนี่ยเขาตัวเดียวเถียงทุกเรื่องมันกับพี่เนี่ยเหมือนขมิ้นกับปูนเนี่ยเนี่ยคือคำว่าคำเนี้ย
อื
อ๋อ
มาจาก
ม
แสดงว่าเมื่อก่อนตลกเล่นนะขมิ้นคนก็เรียกนะแก่นะแก่ตลอดบนเวทีก็เรียกนะแก่
ใช่ใน คนในวงในก็ยังตอนนี้ก็ยังยัง
ก็ยังนะแก่
ไอ้ไอ้ต้อยรู้จักต้อยลบเรือตลกดัง
อืม
ต้องเห็นหน้า
ปลาคาร์ฟอ่ะ
อ๋อพี่ประคาบเอาอะไรจ้ะ
เขายังเรียกกูไอ้แก่วิลล่าอยู่เลย
นะแก่นะแก่
เออไอ้สีก็เรียกแก่อย่างเงี้ยก็เรียก
เมื่อก่อนตอนเจอนักขมิ้นหน่อยผมก็สวัสดีนักแก่สวัสดีครับก็ยังเรียกนักแก่นะ
เออ
แต่เรากลัวว่าเขาจะงงว่าไอ้นี่มันรู้ชื่อเก่ากูได้ไงก็เลยไอ้นักขมิ้นดีกว่าแค่ที่มากับคำว่าขมิ้นกับปูนเพราะกัดกันกับอาเป็ด
แต่เป็นขมิ้นกับเป็ด
อ๋อ
อืม
อันนี้อันนี้แค่ขมิ้นกับปูนนั้นผิดนะตอนสมัยนั้นน่ะ
ต้องเป็นขมิ้นกับเป็ด
ต้องเป็นขมิ้นกับเป็ด
ตอนแรกคือเป็ดเด็กเด็กๆก็ชื่อปูน
เอาเหรอ
อ่าเขาชื่อคุณ
เออเขาว่าเป็ดชื่อเป็ด
เขาชื่อคุณปูน
ไม่เรียกปูนอ่ะ
มันมีตลกเก่าชื่อคนชื่อปูนแล้วก็เดินด้วยกัน
อ๋อ
ปูนปูนเขาก็เดินไปฟังเหมือนรถไฟเขาก็เลยไม่เอาเป็นเพียง
งง ก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็ด
เออใช่ก็เลยกลายมาเป็น
เป็ด ยังรับได้ใช่ไหมอันนี้ยังอยู่ได้
เข้าใจค่ะ
เออ เอาละ เมียกูขำว่าใช้ได้แล้ว
นั่นคือที่มาของชื่อนะขมิ้นนะ
อ่า
พี่หนูเชิญยิ้มเอาที่ถ้าที่ผมรู้ก่อนนะ
อืม
นะพี่หนูเนี่ยเขาเป็นลิเกมาก่อน
ชื่อลูกก๊อฟ
เล่นลิเกชื่อลูกก๊อฟ
นี่กูเถียงไอ้หลุยตายเรื่องเนี้ยเดี๋ยวก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หนูชื่อลูกก๊อฟ
พี่หนูชื่อลูกก๊อฟแล้ว
หมายถึงว่าชื่อจริงๆอ่ะชื่อเล่น
ชื่อเล่นลิเกเขาอะ
อย่างไอ้หนูได้ชื่อจริงชื่อสุภชัยแต่ตอนหลังเปลี่ยนเป็นนวลชาตินามสกุลพึ่งชาชื่อเล่นเนี่ยจริงๆเขาจะชื่อแดง
ค่ะ
หนูแดง
แต่ว่าพอมาเล่นลิเกเล่นอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นลูกกอล์ฟ
อ่า
ตอนหลังว่าเปลี่ยนตอนเล่นตลกกลับมาก็เป็นเป็นชื่อหนูอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมก็จากหนูแดงมาเป็นหนู
อืม
แล้วพี่หนูทำไมถึงมาเข้าวงการตลกได้เป็นลิเกแล้วอ่ะ
มันก็เล่นลิเกเล่นอะไรของมันอยู่เงี้ยแหละแต่อย่างหนึ่งข้อหนึ่งที่มันมาเล่นตลกได้คือแดงเดือนเพ็ญ
คือคณะ
เดือน
อิสระเดือนเพ็ญไหม
คือแดงเดือนเพ็ญเนี่ยเมื่อก่อนเขามีคณะเดือนเพ็ญและเดือนเพ็ญเขาแยกแยกกัน
ครับ อ๋อเป็นแยก
ไอ้แดงก็ออกมาตั้งเป็นอิสระเดือนเพ็ญ
อ๋อ
แต่ละไอ้นี่เป็นคนที่รับตลกแบบว่าไม่สนใจรากฐานไม่สนใจวุฒิไม่สนใจการศึกษาไม่สนใจ
ไม่ไม่ไม่สนใจ
ถ้ากูชอบกูมองทางมึงออก
ถ้าเล่นดีคือจบ
ไม่มันไปเจอที่ไหนไปดูเล่นลิเกครั้งเดียวเจอหนูเล่นลิเกของสองหนเอง
อืม
ก็คือถูกใจอะพูดง่าย
คือเหมือนว่าเฮียเนี่ยแม่งมีลูกนี้เฮียมันคือเอาเลย
เอาเลยยุคนั้นอิสระเดือนเพ็ญมีใครบ้าง
ช่วงก่อนที่กูเข้าเลยเนี่ยนะ
อ่าฮะ
มันจะมีไอ้แดงโยกไอ้หนูไอ้ลงตาเอ๋
อ่านะโย
คือหลังสุดหลังสุดที่ก่อนที่กูจะเข้าไป
อ่า อ่าชุด
แล้วนายโยกเขาเริ่มไม่ค่อยดี
อ่า
ก็ออกไอ้แดงเขาก็มาเจอกูก็ชอบกูตรงไหนมึงว่าตอนกูแทงสนุกก็รับลิ้น
แต่งสนุกแลบลิ้น อ๋อเน้นเน้นเน้นหน่อยเน้นหน่อย
เขามองว่าขำ
แค่นั้นเลย
เออเพราะกูชวนไปเล่นตลก
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักบินเจอพี่หนูคลองเตย
ใช่ไปเจอคณะนู้นนั่นแหละ
อ่าก็คือเจออิสระเดือนเพ็ญ
ซึ่งเมื่อก่อนก่อนที่จะเข้าอิสระอยู่เชิญยิ้มมาสี่ห้าปีอะเชิญยิ้มชุดใหญ่นะ
ก็คือนักบินอยู่มาก่อนแล้ว
แต่ไม่ได้เป็นตัวเล่นตบ
อ๋อ
นักบินอยู่มาก่อนแล้ว
แผนกตบแขก
คือถ้าใครขวางหูอ่ะ
แผนกมีเรื่อง
เออใครกวนตีนกันนั่นแหละถ้าเรียกให้ดูแบบ
ออกจะทรงได้
กาดประมาณประมาณนั้นแหละคนมาเล่นตลกก็ไม่นั่น
ยุคคาเฟ่นี่ถ้าเกิดถามชื่อนี่คือเขารู้เลยนะ นักแก่นักแก่นี่คือพวกรู้เลยนะว่า ต้องเขาเลยนะ
มันมีฉายาอีกฉายาหนึ่งนะ
ฉายาอีกอย่างเรียกว่า
แก่กระถาง
แก่กระถาง
แก่กระถางคืออะไรอ่ะ
คือมีเรื่องก็จะเอากระถางทุบหัวแขก เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
นี่คือฉายาเขา
ถามพี่โน้ต
จริงๆเหรอ
จริงๆโน้ตเป็นคนตั้งแก่กระถาง
แล้วไปหากระถางมาจากไหน
โอ้โหเมื่อก่อนนะวิลานะ
หน้าคาเฟ่มันจะมันจะเรียงอยู่ข้างหน้า
อ๋อเป็นต้นไม้อะไรอย่าง
มันจะเป็น
อ่า
งี้ใช่ไหม
เป็นกระถางใหญ่นะ
มันมีต้นไม้เรียงวางอยู่
ไม่ใช่โหดร้ายนะกระถางมันไม่ค่อยเจ็บ
ไม่เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าสมัยไม่อันนี้ไม่ได้แบบมาเล่าเรื่องทางนักเลงนะไม่ใช่นะแต่แขกสมัยก่อนน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มัน
เขามีแต่คนเมาอ่ะเนาะ
มันคุมยาก
คือตีกันก็ไม่ได้เอาตายหรอกเข้าใจป่ะเหมือนพวกพระ
ใช่
ตีให้รู้เฉย
พวกพระก็อย่างที่บอกว่ากระถาง
ไม่ได้เอาตายแล้วก็เอากระถางทุบแค่นั้นแน่ ว่ายุคนั้นคณะเป็ดเชิญยิ้มนี่ถือว่าบูมนานไหมกว่าคนจะรู้จักว่าเฮ้ยจะต้องไปดูหนูคลองเตยนี่ไอ้หนูเชิญยิ้มเนี่ยคณะเป็ดเชิญยิ้มเนี่ยใช้เวลานานไหมนะครับมิน
ไม่นานไอ้หนูเนี่ยไม่นานประมาณแค่หกเดือนกว่านะไม่ถึงปี
หกเดือนนี่คือตูมเลย
ไม่ถึงอ่ะไม่ดังเฉพาะในวงใน
ในวงในในที่นี้คือใในวงการคาเฟ่
ตลก คาเฟ่แล้วทุกร้านคาเฟ่เนี่ย
รู้จักหมด
เฮ้ยไอเนี่ยไอ้นกกระยางเนี่ยไอเดินนกกระยางตัวอ่อนไอ้กระเทยเนี่ยแต่คำว่าไอ้กระเทยตัวอ่อนนกกระยาง
อ่า คือทางพี่หนูสมัยก่อนคือเล่นทางกระเทย
ทางกระเทยเล่นทางกระเทยเดินนกกระยางเนี่ย
แล้วก็เดินนกกระยางที่ดังมา อันนี้น่าจะเคยเห็น
เห็นหนูเคยเห็น
นะขมิ้นต้องถามบอกว่าแล้วช่วงระยะเวลาที่พี่หนูอยู่ในทีมของเป็ดเชิญยิ้มในระยะเวลาหกเดือนที่ดังมามันมาเปลี่ยนจุดพีคเลยของคำว่าหนูคลองเตยคือตอนไหน
มาดังระดับประเทศจนคนรู้จักเนี่ยเพราะว่ารายการตีสิบ
ตีหรือทวายไลท์
สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์
รายการสี่ทุ่มสแควร์
เมื่อก่อนเป็นช่องเจ็ดของวิทยวัฒน์อะออกมาโอ้โหแบบ
ตูมเลย
โคตรเลยโคตรตูมเลยดีกว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่ามันออกมาพลิกหมด
มันพลิกผันหมดเลยไหม
เอาอย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบหนูเชิญยิ้มเนี่ยมึงตีห้าตื่นมาเนี่ยนะมึงก็ไปเปิดจอทัศน์ก็เจอมันตื่นมาแปดโมงเช้าก็เจอกลับไปเที่ยงคืนก็เจอสามทุ่มสี่ทุ่มก็เจอ
เขาออกตลอด
โอ้โหมันอัด
เพราะสมัยนั้นช่องทีวีมันมีแค่สามห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
มันอัดทุกรายการอ่ะมันอัดทุกรายการอ่ะ
อันนี้ผมถาม
อืม
ถามเพราะเคยได้ยินมาจริงไหมว่าถ้าเขาหลับหลับอยู่เนี่ยคนไปเคาะประตูปั๊บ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 ยืมตังค์เนี่ยเขาหลับตาหยิบกำให้เลย
อันนั้นเปรียบเทียบเรื่องจริงจำไว้อย่าปลุก
ถ้าปลุก
มีมีดแทงมึงตาย
นี่คือเขา
ก็เขาหลับอ่ะ
ไม่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าไปจอดเล่นคาเฟ่ปลุกไม่เป็นไร
เขาเตือนเองสะกิดมันจะรู้
จริงไหมว่าเขาจะตังเนี่ยบางทีเนี่ยเขาให้ไปเอาเฮ้ยมึงไปเอาเงินตรงนั้นมาอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ไปยืมนะเป็นเงินแบบงานบ้างอะไรบ้างเขาพกติดตัวสามสี่แสนอันนี้เรื่องจริงไหม
ไอ้หนูพกตังค์วันละอย่างน้อยสามแสน
วันละสามแสน
อย่างน้อยต้องมี
ยุคนั้นนะ
อย่างน้อยต้องมีสามแสนรู้ไหมเหตุผลเพราะอะไร
ช่วยคน
ไม่ใช่เขาไม่มีตูด
อะไร คืออะไร
เบียร์มึงต้องยืนหลักฐานด้วย
ต้องยืมต้องยืมนะ
ยืนโทษนะอย่างนี้คือตูดมีตูดเนี่ยคือมีหงอน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่หนูเนี่ยเขาจะแมบลงไปเลย
คือเขาเป็นคนแบบตูดตูดรีบอ่ะ
ไม่มีโค้ด
ไม่มีก้น
อย่า
เขาเรียก
อย่าเล่นไม่มีธุระไม่เอานะอันนี้มันเก่า
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันกล่าวไป
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปข้าม
คือพี่หนูเนี่ยแกเป็นคนตูดรีบ
ตูดรีบ
อะไรเกี่ยวอะไรกับว่าต้องพกเงินเยอะ
อ่ะ
เนี่ยเขาซักเดนเขาซักเดนนะอย่างเงี้ย
ทำ อ่าทำไมอาน้าต่อเข้าไป
ให้ก้นงอน
ใช่ให้มันดูมีก้นเขาจะ
แล้วทำไมไม่เอาทิชชู่ยัดอ่ะ
เมื่อก่อนไม่มีตังค์ใช้ทิชชู่ยัด
อืมพอมีตังค์ก็เลยใช้เงินยัด
เมื่อก่อนไม่มีตังค์เมื่อก่อนเราเล่นใหม่ๆอยู่ใหม่เล่นไปหรืออะไรเงี้ยนะเขาใส่กางเกงยีนเนี่ยเขาจะ
ครับ
ค่ะ
ใช้ทิชชู่แบบพับแล้วก็ยัด
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังมานี่เขาแบบเขามี
เขามีเงินแล้ว
ก็แบงค์แสนปึกแสนงอแล้วก็ใส่ปึกแสนงอแล้วก็ใส่
อืมอ๋อให้ดูให้ไม่มีหุ่นมีหุ่น
ยัดเพื่อให้
แล้วก็ใช้ตังค์แบงค์ย่อยไม่เป็น
คืออะไรอ่าเนี่ยผมอยากรู้
ใช้แบงค์พันซื้อตลอด
คือไม่ได้โอเวอร์
ไม่ได้โอเวอร์แต่เป็นคนอย่างนั้นนะเขาซื้อของเนี่ยดงจอดจอดจอดซื้อของซื้อขนมกินเงี้ยเท่าไหร่อ่ะสองร้อยแบงค์พันซื้อแต่แล้วกำตังค์มาแล้วก็นั่งบนรถแล้วก็ปุ๊บวางปล่อยตังค์ก็อยู่อย่างนั้นเจ็ดแปดร้อยก็อยู่อย่างนี้พอไปเจออะไรอีกซื้ออีกหยิบแบงค์พันไปซื้อไปโหลดแม่งอยู่รอบแล้วคนล้างรถเดินเจ็ดเป็นหมื่นเมื่อก่อน
ก็หยิบแบงค์พันใหม่ ปุ๊บ
เก็บได้
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ก็เอาคืนเขาสิ
จะคืนทำไม
คืนต้องคืนเขา
โอ้คืน
เราต้องมีความซื่อสัตย์เราเป็น
นี่กลายเป็นคนไม่ดี
ไปอยู่วงการอื่นเถอะ
นี่น้ำกลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคืนเขาเขาก็ให้เราเองอ่ะ
กูไม่ได้คนขับรถมัน กูไม่ได้ขับเมื่อก่อนเนี่ยมันมีโทรศัพท์ดังมากเลยตัวเท่านี้ครับรุ่น StarTAC
เอ่อโมโตโรล่า
อ่าเปิดฝาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เนี่ยรถไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถให้ให้ให้หนูหน่อย เขาจะเวลาเขาจะอ้อนเขาจะพูดอย่างนี้เขาจะแบบเออเออก็เสร็จก็ขับรถไปจอดบ้านเขาถ้าเป็นคนอื่นขับเขาจะไม่นอน
ครับ
อืม
ต้องนี่บางทีเป็นฝืนต้องต้อง
นะครับ
เสร็จไปเล่นระยองเสร็จก็ก็กำลังจะเล่นไปพัทยาก็หัวจะหัวค่ำหน่อยหน่อยห้าหกโมงเย็นขับขับไปเจอมังคุด คือสมัยก่อนโมโตโรล่าเนี่ยสัญญามันจะเปิดตอนเที่ยงคืนสมัยก่อนซื้อวันเนี้ยแต่มันไปเปิดโทรได้ตอนเที่ยงคืนนะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้ถ้าซื้อตอนห้าโมงเย็นก็ต้องรอเที่ยงคืน
มึงซื้อกี่โมง ซื้อกี่โมงก็แล้วแต่บ่ายโมงหรือเช้าแต่มันจะเที่ยงคืนมันถึงจะเปิดเปิดสัญญาณได้นึง
เปิดสัญญาณให้
อ่า
เขาก็เน่ โดเน่เน่โมโตห้าหมื่นเก้าจากไหมสักจากไหมดังทำตัวให้ดังอย่างพี่เอออีกหน่อยก็จะมีใช้ไม่ดังทนเอาขัดให้มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะแบบเขาจะอยากโกนต้นตีนมากอะแต่จอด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 ทำไมมังคุดมังคุดมังคุดพอจอดเสร็จเขาก็จะซื้อเสร็จตังค์ก็วางวางอยู่ของเขาอย่างนี้แหละมังคุดวาง
ค่ะ
แล้วแกะมังคุดแดกเสร็จกระจกกระจกฟูดแล้วก็มังคุดทิ้งแล้วก็คุยนู่นคุยนี่กดฟูดมังคุดทิ้ง ถึงพัทยาโทรศัพท์หายแล้วไม่มีแล้ว
หยิบโทรศัพท์นิ่งไป
เออโทรศัพท์ทิ้ง เออมังคุดวาง ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลย
ยังไม่ได้เปิดสัญญาณ
แล้วสมัยก่อนไม่มีประกันไม่มีอะไรนะ
ทิ้งทิ้งเลย
ก็ห้าหมื่นเก้าแล้วก็ไปนั่นน่ะ แล้วทะเลาะกับกู ขโมยโทรศัพท์กูขโมยพ่อมึงมึงไงมึงขโมยใครมึงจะอยู่กูสองคนคือเขาจะ feel นั้นน่ะ
อ่า
แล้วจะเถียงกันแบบแบบ
เขาไม่รู้ตัวเขาหยิบหยิบโยนไปอะเนาะ
คือมันมันโมโหแล้วมันไม่เอาอะไรอ่ะหมายถึงว่ามันเป็นช่วงเขาลองนึกว่าขโมยอยู่ตรงไหนมึงก็ขับรถอยู่กับกูเนี่ย
ไม่ฟังอะไรนะ
เออ
กูเขากูคนขับด้วยกูคนนั่งแต่หมายถึงว่าเขาจะแบบว่าโมโหเขาจะโมโหขึ้นมาแล้วเขาก็ด่าด่าแบบ
เออ
มึงมึงทิ้งเกิดมึงคุณหรือทิ้งโทรศัพท์เออว่ะ
ก็เลยนึกได้
เออว่ากูเอาของคุณก็เนี่ยของคุณวางเนี่ยสงสัยจะใช่ก็คือประมาณนั้นแต่ว่าเขาเข้าใจอะไรก็จะง่ายหมด
ก็คือง่ายง่าย
ถ้าเข้าใจปุ๊บจบเลย
จบ
เลย
แต่ถ้าไม่เข้าใจคือพูดอยู่อย่างนั้น
จบเขาไม่ได้ เขาก็จะด่าแบบว่าไม่มีเหตุผลกูต้องตีนอะไรเขาไปเรื่อยก็เหมือนกับเขาทะเลาะกับกูนี่ขึ้นบนเวทีนี่ไม่เล่นกันเลยนะไม่เล่นไม่เล่นกันไม่ส่งไม่รับไม่เล่นไม่เล่นมุกนี้เขาส่งมาเขาก็จะเฉยไม่นู่นไม่นี่
ไม่เอาเลยเลย
หนูเนี่ยมันมันมีเรื่องยาเข้ามาแต่พี่เป็ดอะไม่ได้ทำทีมแล้วหมายถึงว่าเขาเขาเริ่มกลับมาจับธุรกิจเขาจะหัวเขาจะไปหนักทางนู้นแล้วเขาก็จะไม่ได้ค่อยหันมาดูตรงนี้เท่าไหร่หนูก็จะเป็นแบบว่าเริ่มจะแบบว่าไม่ค่อยได้ออกมามั่งอะไรมั่งไม่แบบมันก็เครียดนะแล้วเรื่องเสียบงเสียบอลเสียอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จริงๆถ้าคนรู้จริงๆหนูไม่ได้ติดเขาถึงเป็นสิบล้านยี่สิบล้านหรอกนะ
ไม่ใช่
ถ้าติดเดี๋ยวคุณเอาตายไปแล้วตัวถ้าติดขนาดนั้นน่ะ
ผมไม่เก็บไว้หรอกนะ
ก็ใช่ไม่ต้อง
ถ้าถามว่ายุคนั้นก็ยุคนักเลงคาเฟ่นะ
แต่หนูนี่มันคือหมายถึงว่าเคลียร์ให้คนอื่นด้วยอะไรให้คนนู้นคนนี้ด้วยเขาถึงได้บอกเฮ้ยมึงอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็ฟังดูเหมือนวันนี้อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดตอนนี้ผมก็ไม่ผมไม่ได้ว่านะสื่อเมืองไทยเมื่อก่อนมันก็ไม่ไม่โอเคหนูมันยืนคุยเออเออพี่พี่หนูเอามาเคลียร์นี่หน่อยเสร็จแล้วมึงก็ไปบอกเขาเคลียร์ขยะอย่างเงี้ย
คือเหมือนให้เขาทำพี่ทำท่าเคลียร์ขยะให้หน่อย
เออเนี่ยเนี่ย
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปเขาไปลง
แล้วก็ไปลงอีก process หนึ่งว่าเนี่ยเริ่มคุยขยะแล้วเริ่มมีปัญหาแล้ว
ตกอับแล้วอะไร
อ่
อืม
แล้วมันแบบว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งวัดพุทธรักษาหรืออะไรว่าพุทธอะไรไม่รู้คลองหนึ่งอะรังสิตอะ
า ครับ
แกอยู่ไหนอะแค่กูนั่งเล่นหาแม่ที่วัดนะมาหากูหน่อยดิโอ้ช่วงนั้นกูออกจากคือไม่ได้อยู่กับน้าเป็ด
อ่าเปลี่ยนนักบินออกมาแล้ว
กูทำละครอยู่ด้วยเอางี้เดี๋ยวเรียกว่าสุขไปหามึงทีตอนที่คุยกันน่าจะเป็นวันสองวันเนี่ยแหละ
ครับ
วันสองวันนั้นเป็นข่าวแล้วมันก็โทรมาเนี่ยมึงอยู่ไหนเออกูกำลังไปวันศุกร์แม่งเละได้ แม่งไปเขียนว่ากูให้อวัยวะเพศชายอันนี้ไม่ต้องคัดนะเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ว่าไปให้เอาไว้เออได้แหละให้เขาดูตรงนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเพี้ยนแล้วอะไรเงี้ยประสาทไปแล้วเริ่มเลย แล้วมึงให้เขาจริงป่ะให้ก็แม่งถามนู่นถามนี่ถามนู่นก็เหมือนเกยเกยเอินเอินไปเฉยๆเอินเอินไปดูแล้วนะ
อ่า
เหมือนประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มึงก็ไปใส่กันว่า
บทไป อ๋อ
หนูไปแล้ว
ว่าไป
อืม
เรื่องนั้นอย่างเงี้ยก็ก็บอกว่า
ไปปั่นกระแสเอาคนนักข่าว
คือสมัยก่อนสื่อมันใหญ่อะถ้าเขาชอบเขาก็เชียร์ชิบหายอะ
อืม
ถ้าเขาไม่ชอบยังไงเขาก็ไม่ชอบเขาก็มึงยังไงเขาก็ด่าเขาก็อะไรมันก็อยู่
เขาก็ดันดันล่วงนะ
ก็นั่นแหละประมาณนั้นมันก็ก่อนก่อนสื่อมันใหญ่ใหญ่มากเลย
ครับ รู้ว่าจากหนูเชิญยิ้มทำไมเปลี่ยนมาเป็นหนูคลองเตย
ก็แบบสุดท้าย เชื่อผมนะครับผู้ใหญ่ของเชิญยิ้มไม่ว่าจะเป็นพี่เป็ดพี่โน้ตพี่หนุ่มหรืออะไรเนี่ยเขาไม่มีนิสัยนั้นหรอกครับหนูไม่ได้ทำด้วยเสียงเสียหรืออะไรเป็นข่าวที่ตีกันไปเฉยๆอะไรกันไปเฉยๆหนูเชิญยิ้มที่มาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเองเปลี่ยนเพราะว่าไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกับใคร
ครับ ครับ อืม
เปลี่ยนเพราะว่าสื่อไปนั่งคุยกับพ่อต๊อกพ่อ
ป่าต๊อก
หนูหนูจะตั้งทีม
อ่า
อืม
ใช้ชื่ออะไรดีหนูคงเตยหนูคงเตยอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอามาใช้เฉยๆแล้วก็มีข่าวตอนว่าเหมือน
โดนทวงนามสกุลคืน
พี่เป็ดเออเอาคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นิสัยพี่เป็ดพี่โน้ตหรอกลม
อ่า ถ้าเกิดตอนนี้แบบตั้งทีมอย่างเงี้ยผมแนะนำตลกคนหนึ่งเอาไปปั้นแล้วก็ไปหาร้านหรือว่าอ่ารายการออกอะไรเงี้ยนะเขามินรับไหม
กูรู้แล้ว มันก็แบบว่ากูคิดชื่อทีมแล้วว่าพารา
อ๋อชื่อทีมอะไรเอ้ยทำไมต้องเป็นชื่อทีมนี้วะเนี่ย
มันแก้ปวดหัว
แก้ปวดหัว
นะขมิ้นปกติผมเนี่ยต้องโกงมุกให้เขาเล่นนะเล่นให้แขกดูแต่นะขมิ้นเนี่ยรู้จักเขาอยู่แล้ว
รู้จัก
มุกภาษาอังกฤษหรือมุกอะไรก็ได้สมัยคาเฟ่ที่มันแบบน้าเล่นประจำประจำนี่กับเขานี่เขาไวเลยนะ
เมื่อก่อนเล่นตลกอ่ะ
ค่ะ
ทางภาษาอังกฤษก็ไม่เหมือนคนอื่นนะ
เอานี่เอาที่ผมอยากเห็น
ไม่ เหมือนเราเจอฝรั่งเฮ้ยก็ผมขายหนูครับไอ้หนูก็บอกกูชอบมากเลยเวลาเห็นฝรั่งกูอยากดูมันเล่นอ่ะเป็นครั้งแรกที่มันอยากดู
คำกับโชว์คำกับนะฮาเลย
โต๊ะหนึ่ง
โต๊ะหนึ่งห้า
คำขับคำกับ
โต๊ะหนึ่งหมายถึงโต๊ะแรกพอแล้วล่ะ
ขอให้ได้คำกับ
นึกว่าจะไม่นึกว่าจะเล่าอะไรอยู่ดีก็บอกว่าโต๊ะหมายถึงว่าเออมีเรื่องกับโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองในคาเฟ่เลย
ก็ที่บอกว่าคำกับ
คำกับเอาให้นะให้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 นะ
อ๋อเอาละโต๊ะหนึ่งหนึ่งโต๊ะ
เออ
เออพอแล้วล่ะ
เท่านี้
ก็ถึงโต๊ะแล้วอ่ะเคยเล่านี่มีลูกยังยังไม่มีนะ
มีแล้ว
มีครับมีครับ
มีจริงๆอ่ะ
มีมีมี
เฮ้ยทำไมดูหน้าเด็กนะ
เด็กเขาหน้าเด็ก
เคยเล่านิทานให้ลูกฟังไหม
เคยค่ะ
เล่าอย่างไร
ก็เล่าอ่านตามหนังสือเรา
เล่าอย่างไรสมมติอ่ะหนูราชสีห์การครั้งหนึ่งนานมาแล้วถ้าเป็นวิชาชีพตลกเขาจะไม่เล่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ ค่ะ
เขาต้องเล่าไปด้วยให้เด็กมีสติคิดมีสมองคิดมีเพิ่มเพิ่มความฉลาดไปด้วย
ค่ะ
อย่างถ้าเล่าครึ่งหนังยีมังโสติงตึงหนวนนอนปั๊มอยู่ในถ้วย งงอะเลย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปฟังไหมครับ
ไม่เคย
อ่ะเล่นสิ
ฟังถ้าคนธรรมดา
อ่า
เล่าแล้วเรียรายให้ลูกกันเนี่ยครั้งหนึ่งนี่นี่นะการครั้งหนึ่งนะมันแล้วนะลูกอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตลกไปเล่าอย่างนั้นไม่ได้ครึ่งหนังยีมังโสติงตึงหนวนนอนปั๊มอยู่ในถ้วย
ค่ะ
มันคืออะไรฮะ
คืนนั้น
ครึ่งหนังก็ครั้งหนึ่ง
คืนหนัง
ยีมังก็ยังมี
อ๋อ
โสติงก็สิงโตตึงหนัวก็ตัวหนึ่งนอนปั๊มอยู่ในถ้วยก็นอนป่วยอยู่ในถ้ำเออทางเชิญยิ้มเก่าทางทางคำกับเก่าสมัยก่อนอ่ะคือหนังยีมังโสติงตึงหนัวฮะพูดกับได้พ่ายกับดูทุกคำทำคุกทุกชนิดที่ชนิดไม่ไว้เล่าไม่ว่าอะไรไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ยาวขนาดไหนก็แล้วแต่มึงจะกลับได้จ้ะปุ้งเนี่ยคือเนี่ย
อ๋อ อ่า
ตาย เขากลับได้ใช่ไหม
ค่ะ
สำโรง
ลงสำ
กุ้ง
ก็กุ้งไง
อืมกลับเพราะ
อย่าเพิ่งกลับที่อยู่ก่อนที่
ก็เลย
ทำไมไปท้อทำไม
กูรอเขากลับแล้วกูจะกลับแล้ว
พ่อ
เล่นให้เขาดูไหม
ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยนะ
ต้องได้เนาะ
ได้
กล้าเล่น
โอ้ยไอตัวนี้สู้ใจขาด
กูไม่กล้าพูดกับหน้าด้านหรอก
พ่อพูดไม่ได้สิ
ไม่ได้ไม่ได้มันผู้ใหญ่เลย
เออ ใช่ไม่ถูกต้องอ่ะ
อะไรเล่นได้ดูเลยมีด่ากูไม่ถูกต้องอีก
อย่างกาดำ
ดำกา
อืม
กาเขียว
เขียวกา
กาขาว
ขาวกา
กาไก่กับหมู
กากัดกับหมูหมูกัดกับกา
อังกฤษ
กริดอัง
อิตาลี
ลี่ตะอิ
ญี่ปุ่น
ปุ่นยี่
เอธิโอเปีย
โอ้โหเปียโอทีเอ
และหลังจากที่พี่หนูตายนะนะได้เคยแบบไปทำบุญไป
เดี๋ยวคนคงถามว่าเมื่อกี้มันได้หาหรือสาระหรืออะไรยังไงเอาสักอย่างเนี่ย
ฮะได้อย่างหนึ่งเลยนะ
อืม
ท้อ
ไม่กูว่ารำคาญด้วย
อย่าอย่ารำคาญสิ
รำคาญมันมันปูไม่ได้ถ้าปูจริงๆเล่นได้
เออ
ก็เนี่ยหนูก็มันพูดเป็นแบบนี้แหละ
เนี่ยแหละเดี๋ยวล่ะถึงเวลาแบบว่าเดี๋ยวไปเล่นกับพี่ดู
ค่ะ
เลยจะดู
อะดูเหรอ
จริงเลย
ทุกวันนี้นะขมิ้น ทำอะไรอยู่ครับ
ทำวิกให้พระเช่าเที่ยวตอนคืน
ขายอยู่ที่ไหนนะขมิ้น
ก็ทัวร์ไปวัดโทรวัดไหนโทรมาก็เอาวิกไปส่ง
วิไปส่งเขา
วิกผมเหรอ
ใช่วิผมไปส่งพระ
เออ พระจะเที่ยวคืนเงี้ยไปหัวโล้นไม่ได้
บ้าพาไปเที่ยวกลางคืนได้ไง
พระไม่ดีไงพระเร็วๆอ่ะ
เออพระไม่ดี
เอาแล้วเราไปขายเขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ขายเขาเช่าดิ
ก็ไปให้เช่าเขาทำไมอ่ะ
เขาขายปล่อยเขาไปหัวโล้นเขาก็จอดโดนจับได้ว่าเขาเป็นพระไปเที่ยว
บ้าให้หัวรถก็ไปเที่ยวได้เปลี่ยนเสื้อไง
อย่างน้อยก็ safe safe เอาหน่อยให้เขาแบบว่า
ไม่ไม่ดีมันบาปไปช่วยเขาทำบาป
ไม่มัน ไม่มันเสยมันหลอกอย่างเงี้ยพระ
เอาเสยแล้วก็หลุดไปเลยใส่วิก
เออไม่ไม่เราทำให้มันแน่นไงแล้วเนี่ยที่ร้านนี้เชื่อเหอะแล้วแล้วที่พระไปว่าผู้ว่า
ไม่ควรทำ ไม่เชื่อ อันนั้นเรื่องของเขาไงแต่เราอย่าทำ
น่ะที่อย่างนี้บอกว่าเรื่องของเขา
จะถามนะว่าทุกนี้ทุกวันนี้ทำธุรกิจหรือมีอะไรทำขายอะไรอยู่วะนะ
ก็เมื่อกี้เขาบอกแล้วทำวิกให้พระเช่า
เขาแย่เล่นเขาขายพระจริงๆนะเขาขายพระ
แม่
เขามีพระเก่าให้เช่า
จริงๆแล้วก็แบบว่ามีมีเช่าพระซื้อพระขายพระ
ซื้อมาเช่าไปอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อมาขายไปเช่าไปขายมาซื้อมาเช่าไปขาย
ยังรับงานตลกอยู่ไหมนะถ้ามีคนหาเอางี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะขมิ้นไปออกงานยังคิดถึงกันอยู่บอกเบอร์โทรได้เลยครับ
ติดต่อยังไง
ไม่ต้องโทรมาหรอกไม่ไม่หาช่วงหลังไม่ค่อยไม่ค่อย
ไปเอาสาระไปเอาสาระบอกเบอร์โทรหน่อย
กูก็ไม่ค่อยมีด้วยสาระ จนติดต่อละตีอ่ะ
เบอร์ละตีอ่ะเบอร์นั้นละตีอ่ะ
กูเข็ดแล้วเบอร์ใจกูจำไม่ได้
แล้วเขาจะหางานยังไงอ่ะ
ไม่ต้องหา
ไป search เอาเบอร์แม่ราตรี
ไม่ อ่ะใครอยากได้ซื้อพระติดต่อเบอร์ไง
ก็ไม่มี
ไม่มีเบอร์
กูเดินหาซื้อเองไม่ได้
Facebook Facebook
มีชื่อขมิ้นเชิญยิ้มอ่ะ
ขมิ้นเชิญยิ้มเข้าไป
กว่าจะติดต่อได้
ก็อยากติดต่อเป็นการติดต่อที่ทุรักทุเลที่พี่ท่านลูกเดียวกันโดนกูเลยนะเมื่อกี้ ถามสี่ห้ารอบแล้วไม่ตอบเลย ดีที่รุ่นพ่อขอบคุณนะขมิ้นวันนี้มากๆผมว่าได้ความรู้แล้วก็เกี่ยวกับพี่หนูบอดพี่หนูไม่มากก็น้อยวันนี้ขอบคุณนะขมิ้นมากครับ
ได้ประวัติเรื่องราว
ขอบคุณนะขมิ้นมากฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณ
Facebook นะขมิ้นเชิญยิ้ม
เรียกพ่อดีกว่า
วันนี้เรา รู้ประสบการณ์ของพี่หนูกว่าจะเป็นหนูเชิญยิ้มกว่าจะ มาเป็นหนูคลองเตยจนหมดทางร่างกายแต่ชื่อเสียงเขายังคงอยู่
มีคำหยาบคำอะไรไปขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับก็เล่าตาม feel นะที่มันเกิดขึ้นตรงนี้
อาจจะมีบึงกูหรืออะไรไปบ้างก็แล้วแต่ความเหมาะสมของท้องเรื่อง
ครับผมขอบคุณนะครับมินมากวันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราครับคุณขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
คลิปหน้าจะไปหาใครครับนายจี๊ด Channel ครับผมฝากกดติดตามด้วยแล้วก็เพจครับผมนายจี๊ดเดอะแฟมิลี่ครับคลิปหน้าจะไปหาตัวคนไหนอยากให้เราไปหาใคร
เดี๋ยว ขอบคุณร้าน
แล้วก็ขอบคุณร้านนี้นะครับผมร้าน
โกโก้คาร์ดค่ะ
โกโก้ขานะครับอยู่กมแปดนะครับห้ามครับ
อยู่ระหว่างซอยยี่สิบสองกับซอยยี่สิบสี่ตรงกลาง
อ่ะ
อ่าโกโก้คาร์ด
ระหว่างกลางเลย
แต่ในคนในซอยเนี่ยผมอยู่ในซอยเนี่ยผมรู้ว่าร้านเขาอร่อยแล้วก็ดังมีชื่อพอสมควร
อ่า ขอบคุณร้านมากๆนะครับเอ่อเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายคลิปหน้าไปหาใครอยากให้เราไปหาใครที่ไหนก็คอมเมนต์มาวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มึงไปหาต้อยตุมตามมายังเนี่ย
ยังครับเดี๋ยวไป